6 PM
หลังจากที่ผมนะครับได้ทำการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครูสมรศรีหรือว่ารวมผีไปใช่ไหมก็วันนี้ผมก็อยากก็จะมาทำการ เล่าเรื่องราวการตายของ ผีใน แบบนี้กันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูผีตัวแรกคือครูสมรศรีนะครับผม ครูสมรศรีนะครับตายเพราะว่าเธอครูเนี่ยเขาไปลบหลู่หมอผีพอเขาลบหลู่หมอผีเสร็จใช่ไหมท่านผู้ชม ก็ นะครับผมนะจู่ๆเนี่ยเขาก็โดนหมอผีทำของใส่จนเขาตอนหลังนาฬิกา 18 นาฬิกาเนี่ยก็ได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกแล้วครูเขาก็คอหัก เลยนะครับผมคอหักตุเย่เลยแล้วก็แบบน้ำตาสีดำเนี่ยไหลมาเลยครับผมคือแบบเหมือนตายโหงเลยอ่ะ คน นะครับผมนะ ก็มาหลอกหลอนกันอยู่อย่างนี้แหละ ต่อไปผีพี่เบนนะครับก็คงจะรู้กันดีว่าที่เขาตายเพราะว่าเขาเล่นบาสจนหัวใจวายเนื้อเรื่องก็บอกแล้วนะครับผม ไอคุณสมรศรีเนื้อเรื่องก็บอกแล้วเหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมต่อไปเราไปดูที่ผีตัวต่อไปกันเลย นางลำผีนางลำผีตัวนี้นะครับผมน่าจะตายในห้องนางลำเนื่องจากว่า นะครับผมเธอน่าจะตายเพราะว่าโดนเพื่อนที่เป็นนางลำด้วยกันเองฆ่าหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เป็นการคาดเดาครับ ต่อไปผีหมวดคณิตซึ่งผีหมวดคณิตเนี่ยผมแน่ใจว่าครูแกเนี่ยเป็นครูที่แบบสอนดีมากๆสอนดุมากๆเลยนะครับแล้วครูเนี่ยก็ตายเพราะว่าอุบัติเหตุทางรถชนมั้งรถชนนะครับผมน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาสิงสถิตอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ นะเป็นครูที่เป็นแบบและเขาก็จะสร้าง ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะให้เด็กดื้อเนี่ย รู้ไว้ซะบ้างนะครับผมว่าการทำข้อสอบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ต่อไปก็คือผีในท่อครับน่าจะตายเพราะว่า ตายในท่อเพราะว่าโดนหนูแคะนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็
เล่นได้ที่ roblox